นมัสการขอพรหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อเทวฤทธิ์ชาวไทยทั่วทิศพึ่งใจพึ่งพา พระปรางหายอดบรรจุพระบรมสารีริกธาตุบูชา หลวงพ่ออู่ทองเมตตาบูรพาจารย์ญาติโยมเลื่อมใส
ท่านทั้งหลายรู้หรือไม่ว่า สามจี นั้นมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล จริงๆแล้วนั้น เมื่อทุกคนมีความสุข ก็ด้วย สามจี ทางโลก อาจจะเป็นทางเทคโนโลยีที่สามารถสนองตัณหาคือความอยากของเราได้ให้เรามีความสุข เราพึ่ง สามจี สี่จี ได้ แต่วันใดที่เรามีความทุกข์ทางใจ สิ่งที่จะช่วยเราได้คือ สามจี ของพระพุทธองค์เท่านั้น มีมาตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธกาล สามจี ของพระพุทธเจ้าก็คือ หนึ่ง G ที่หนึ่งคือ Good Body คือดีทางกาย ดีทางกายคือ กายสุจริตก็คือ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต สอง ไม่ลักขโมย สาม ไม่ผิดประเวณี G ตัวที่สองเรียกว่า Good Mouth Good Mouth เนี่ยแปลว่าปากดี แปลว่าดีทางปาก หรือวาจาดี หรือว่าวจีสุจริต คือไม่พูดปด ไม่โกหก ไม่พูดจาส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ และไม่พูดเพ้อเจ้อ หลักการที่ดีคือพูดจานั้นต้องพูดจาอ่อนหวาน พูดประสานสามัคคี และพูดจาดีมีสาระ G ตัวที่สามของพระพุทธเจ้าก็คือ Good Mind ก็คือดีทางใจ ดีทางใจก็คือไม่มีความโลภ ไม่อาฆาตพยาบาท และต้องมีความคิดเห็นที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็คือมีความคิดที่เป็นตรงถูกต้องนั่นเอง เพราะฉะนั้น หากเราคิดดี พูดดี และทำดี ก็จะทำให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน พบแต่ความสุขความเจริญ ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดแก่ท่าน
นมัสการขอพรหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อเทวฤทธิ์ชาวไทยทั่วทิศพึ่งใจพึ่งพา พระปรางหายอดบรรจุพระบรมสารีริกธาตุบูชา หลวงพ่ออู่ทองเมตตาบูรพาจารย์ญาติโยมเลื่อมใส